ชัดเจนนะเผยความสัมพันธ์สาวแซ่บสาวหล่อคู่นี้หลังมีภาพจูบดูดดื่มเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์เมื่อมีภาพคู่จูบดูดดื่มว่อนโซเชียลระหว่างมิ้วกี้ ไปรยาและรักสุลักษณ์ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ได้ไลฟ์สดคู่ในอินสตาแกรมของสุลักษณ์ แอทรักสุลักษณ์มีการเฉลยความสัมพันธ์ให้ทุกคนหายสงสัยสรุปได้ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามความรักที่มีความสุขที่สุดคือความรักที่ไม่คาดหวังอะไรเลยแต่จะรู้ว่าคนนี้พิเศษสมมติว่าถ้าต่างคนต่างมีคนคุยอยู่ด้วยก็ไม่ผิดอะไรเพราะมนุษย์คือมนุษย์สังคมทุกคนต้องมีเพื่อนแต่เมื่อรู้ว่าคนนี้พิเศษเราก็จะให้เกียรติเขาถ้าเขาอยู่เราจะไม่คุยกับคนอื่นต่อหน้าเขาคนอื่นในที่นี้คือไม่จำเป็นต้องคนคุยหรือแฟนหรือเพื่อนอะไรจะไม่มีการนัดมาให้มาเจอกับคนอื่นที่ชอบหรือคุยกับเราเหมือนกันถ้าวันนี้เป็นวันของพี่รักก็จะเป็นวันของพี่รักทุกครั้งรายการถามมิ้วกี้ว่าชอบเขาไหมก็ชอบถ้าเขาก็จีบก็ได้แต่เขาไม่ได้จีบถามว่ารู้สึกไหมเวลาลงรูปกับผู้หญิงก็รู้สึกนะว่านิดนึงแต่ก็เข้าใจเขาอยากให้เขามีอิสระกับเขาเหมือนกันแต่ให้รู้ว่าโอเคนะเราเป็นคนพิเศษของกันและกันให้เกียรติกันและกันอนาคตจะมีพัฒนาไปต่อไหมก็ไม่รู้เพื่อนสนิทถามก็ชอบเขานะแต่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติสมมุติบอกว่าวันนี้เป็นแฟนกันแล้วมันมีข้อจำกัดแล้วพอเป็นแฟนพอวันหนึ่งมันไม่ใช่เราจะเสียเขาไปแล้วเราไม่อยากเสียเขาไปเราเชื่อใจในความสัมพันธ์นั้นความสัมพันธ์แบบนี้มีหึงไหมสำหรับมิ้วกี้หึงแต่สุลักษณ์ไม่